ต้นนี้ทุเรียนผมนะครับ เป็นคลิปที่ผมไม่ค่อยมั่นใจเนาะ ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องสาเหตุนะครับ ก็เลยจะมาทำเป็นการสอนดูใบนะครับดูใบ เพราะว่าผมมั่นใจหลายอย่างว่าเขาไม่ใช่เค็มปุ๋ย ไม่ใช่ แอตแทกโนสนะครับ ไม่ใช่ซันเบิร์นนะครับ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละอย่างไปเป็นขั้นๆตอนนะครับสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์นะครับหรือว่ามีคำแนะนำคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทั่วๆก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุเรียนผมนะครับเป็นทุเรียนผม อย่างแรกที่ผมบอกว่าไม่ใช่เค็มปุ๋ยนะครับ ทำไมผมถึงว่าไม่ใช่เค็มปุ๋ย หนึ่งนะครับเค็มปุ๋ยอาการไม่หนักขนาดนี้นะครับมันจะไม่เหลืองไปทั้งใบขนาดนี้นะครับถ้าเหลืองขนาดนี้เขาร่วงไปแล้วครับ ควรจะร่วงไปได้แล้วแล้วก็แต่เขายังอยู่มานานอยู่นะครับแล้วก็สาเหตุที่สองเลยที่ผมบอกไม่ใช่เค็มปุ๋ยนะครับคือผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยมานานแล้วนะครับ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ ถ้าเกิดว่าหลังใส่ปุ๋ย3วัน5วันผมอาจจะยัง คาใจอยู่ว่าเรื่องเค็มปุ๋ยนะครับ ผมจึงตัดเรื่องเค็มปุ๋ยออกนะครับ แล้วทำไมผมเอาเรื่องเค็มปุ๋ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่าใบทุกใบนะครับ ไหม้จากปลายใบหมดเลยครับ ไหม้จากปลายใบหมดเลยมันจะไปส่งผลกับเรื่องที่2นะครับก็คือราใบจุดราใบไหม้หรือว่า แอตแทกโนส ในทุเรียนนะครับ แอตแทกโนส ในทุเรียนจะคล้ายๆกับการเค็มปุ๋ยคล้ายๆกับอาการแบบนี้เลยครับ อาการคล้ายกันเลยเพียงแต่ว่านะครับ ไม่ใช่ทุกใบที่เขาไหม้มาจากปลายนะครับ ไหม้มาจากเป็นจุดตรงกลางมาจากขอบสองข้างมาจากตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกใบที่ไม่มีปลายไหม้ใบ ปลายไหม้ร่วมด้วยนะครับ แต่ว่าในกรณีของผมมันมีปลายไหม้ปลายใบไหม้ทุกใบเลยครับ มันไปเข้า ความน่าจะเป็นเรื่องการเค็มปุ๋ยมากกว่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาไม่ใช่เค็มปุ๋ยนะครับไม่ใช่เค็มปุ๋ย มันรุนแรงไปสำหรับเค็มปุ๋ยแล้วก็ ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยมานานแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่อะไรเข้าไป ในเร็วๆนี้นะครับแอตแทกโนสไม่ใช่นะครับแอตแทกโนสไม่ใช่เนื่องจากว่า ปลายเขาไหม้ทุกใบนะครับไหม้ทุกใบจริงๆเดี๋ยวดูรูปใหม่นะครับ เนี่ยครับทุกใบเลยครับทุกใบเลย ทุกใบเลยครับ ปลายใบไหม้ร่วมด้วยนะครับถึงจะมีลามมาขอบเป็นจุดคล้ายๆกับแอตแทกโนสนะครับเนี่ยครับเห็นไหมกระโดดมาไม่ได้ลามต่อเนื่องสองขอบขึ้นมานะครับไม่ได้ลามต่อเนื่องสองขอบขึ้นมามีความเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นแอตแทกโนสตรงนี้เห็นไหมครับมันกระโดดมาตรงนี้มันกระโดดมา แต่ว่าผมตัดแอตแทกโนสออกเพราะว่า ปลายมันไหม้ทุกใบครับปลายมันไหม้ทุกใบ ไหม้ทุกใบเลยปลาย คราวนี้ มาว่ากันด้วยว่า เขาจะเป็นอะไรได้อีกนะครับถ้าไม่ใช่เค็มปุ๋ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ ราใบไหม้ราใบจุดแอตแทกโนสนะครับแอตแทกโนสไม่ใช่แอตแทกโนสนะครับ อาการมันไปคล้ายกับ ขาดน้ำนะครับ มันไปคล้ายกับทุเรียนขาดน้ำ เหมือนน้ำไม่พอเหมือนเวลาเราให้ปุ๋ยไปแล้วน้ำไม่พออะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเขากินน้ำได้น้อยนะครับ ผมก็เลยมานั่งพินิจพิจารณาผมไปทำอะไรกับเขาเมื่อเร็วๆนี้โอ้ผมคิดขึ้นมาได้ ผมเพิ่งหว่านโดโลไมต์นะครับ ผมเพิ่งหว่านโดโลไมต์ไป แล้วต้นนี้น่ะเป็นต้นเล็กแล้วก็อยู่ตรง สุดทางน้ำก็คือไอ้ ด้านที่ต่ำนะครับน้ำมันจะไหลมานองอยู่ตรงนี้แล้วก็น้ำตรงนี้เขาค่อนข้างขังนะครับมีน้ำขังผมก็เลยหว่านโดโลไมต์หนักมือไปหน่อยแล้วก็หว่านตรงโคนด้วยนะครับเพราะว่ามันขังน้ำขังถึงต้นตอเลยนะครับถึงไอ้โคนต้นเลยผมก็เลยหว่านโดโลไมต์หนักมือไปหน่อยนะครับ คิดขึ้นมาได้ตรงนี้ผมก็เลย ผมเริ่มเอ๊ะคิดออกนะครับว่าการแบบนี้นี่มันเหมือนกับ ดินเค็มนะครับทุเรียนดินเค็ม แต่ว่าผม ไม่ได้คิดเรื่องดินเค็มก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าดินผม ไม่เคยมีดินเค็มในสวนนะครับไม่เคยมีอาการดินเค็มในสวนแล้วก็ไม่เห็นหน้าดินไม่เห็นอะไรที่เป็นขาวๆไม่มีหญ้าตายเป็นเวิ้งไม่มีครับหญ้ายังขึ้นปกตินะครับ ไม่น่าจะเค็มขนาดนั้นนะครับถ้าเค็มจนทุเรียนอาการออกแบบนี้นะครับมันต้องเห็นเป็น เกลือมันจะเป็นดานลอยขึ้นมาเป็นขาวๆที่หน้าดินนะครับแล้วก็หญ้ามันจะตายเป็นเวิ้งนะครับแต่มันไม่มีแต่ผมก็เลยมาคิดถึงความเชื่อมโยงนะครับเรื่อง ดินเค็มกับ ปูนโดโลไมต์ที่ผมหว่านไปนะครับสองอย่างนี้มีความเชื่อมโยงคือค่า pH สูงนะครับ pH สูงครับ pH 6 ถึง 8 นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้สูงมากที่ทุเรียนต้นนี้นะครับจะ แพ้ปูนนะครับแพ้ปูนโดโลไมต์นะครับไม่เยอะนะครับทั้งสวนมีหนักๆอยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ นอกนั้นก็ป่าปลายไม่ได้วอรี่ครับเดี๋ยวใบเขาก็ร่วงแต่ต้นนี้หนักครับ อีกอย่างหนึ่งที่ตัดแอคแทโนสออกนะครับคือยอดเขายังเดินดีครับ ยังเดินดียังปกติด้วย ไม่ได้มีผลชะงักหรือว่า เล็กๆงงออะไรไม่ได้มีอาการของเชื้อรานะครับ ผมก็เลยตัด ฟันธงไป 3อย่างนะครับก็คือ เค็มปุ๋ยไม่ใช่นะครับแล้วก็ แอตแทคโนสไลท์แทคโนสไม่ใช่นะครับแล้วก็ ซันเบิร์นก็ไม่ใช่นะครับเค็มดินเค็มก็ไม่ใช่นะครับ ใจผมก็เลยไปทางแพ้ปูนโดโลไมต์นะครับ เพราะว่าอาการมันเหมือนกับทุเรียนดินเค็มนะครับแต่ว่าดินผมไม่ได้เค็ม ค่า pH สูงนะครับดินค่า pH สูงสูงมากสูงจนรากเขาไม่สามารถ ดูดน้ำกินได้ครับ ทำให้ระบบรากรวนนะครับรวน ไม่กินน้ำนะครับอาการมันเหมือนกันเลยเหมือนกับ ทุเรียนขาดน้ำไม่ใช่ซันเบิร์นนะครับซันเบิร์นจะเริ่มเป็นจากกลางใบนะครับเริ่มจากกลางใบตรงนี้เลยครับซันเบิร์น ผมก็เลยฟันธงว่า เป็นทุเรียนแพ้ปูนโดโลไมต์นะครับส่วนเพื่อนที่มีประสบการณ์นะครับหรือว่ามีคำแนะนำหรือว่ามีข้อแย้งอะไร คอมเมนต์เลยครับ หลักการและเหตุผลนะครับพูดด้วยหลักการและเหตุผลนะครับไม่ด่าไม่พูดมั่วนะครับ โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับเอามา เผื่อแผ่กันเผื่อว่ามีใครเจอเหมือนกันอยู่ในช่วงนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ